สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะเอ้ยพบกับไอซ์พาเพลินค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวเป็นไอติมกูลิโกะนะคะ ก็อุปกรณ์เสริมก็ช้อนนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเอาเราจะกิน นี่ก่อนแล้วกันนะ เป็นเซเว่นทีนไอนะคะ เป็นเห็นเขาบอกว่าเป็นอะไรวะ เป็นช็อกโกแลตมิ้นท์ป่ะใช่ไหม จะมาลองอ๋อมองไม่ แกะด้านบนก่อนแล้วกันนะด้านบน โอ้ มันแบบ มันก็ แกะอันนี้ก่อน ไม่ได้หรอก แล้วจะดันขึ้นมาค่ะดันขึ้นมานะคะ มาลองชิมดูนะ ตัวเนี้ย มันก็อร่อยนะแต่ว่ามันแบบเหมือนแบบฝรั่งเดนทีนอะ เย็นๆนะคะ ถ้าคนชอบมิ้นท์น่าจะชอบนะอร่อย นะคะ แล้วขอพักเราไปก่อนนะคะ จะมารีวิวเป็นอร่อยมากค่ะนี่ นะคะรสมิ้นท์นะคะ เลยถึงเวลาที่รอคอยมานานค่ะ รสนี่เป็นพาแนป เรียกว่าพาแนป เป็นรสองุ่นนะ ที่เซเว่นมันมีครบทุกรสเลยนะเราซื้อมาที่เซเว่นลืมบอก โอ้ดู ดูค่ะ วิเปรี้ยวๆดูโอ้น่ากินมากๆเลยนะ กลิ่นองุ่นแบบหอมมากเหมือนกลิ่นองุ่นอะ เหมือนน้ำองุ่นอะ ขอลองชิมกันดูนะคะ นี่ดูก่อนเลย ดูดีกว่า เฮ้ยตัวนี้อร่อยชอบนะแต่ว่านี่ก็ชอบแต่ว่าชอบรสนี้มากกว่าเพราะอันนี้มันมีรสชาติเปรี้ยวนะคะ ชอบมากเลยค่ะ ดูเห็นไหมมันมีองุ่นมากองุ่นเยอะมากเลยนะ ตัวนี้แบบ ตัวนี้ถือว่าแบบชอบมากเลยแบบ อร่อยอร่อยที่สุดแล้วที่เราซื้อมาในสองอันนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย